สวัสดีค่ะ ลูกค้าร้านสุภาพรการเกษตรทุกท่านนะคะ วันนี้จะมารีวิวสินค้าที่เห็นนี้ก็คือคอนโดสารพัดตากนะคะสำหรับคอนโดสารพัดตากที่เห็นนะคะนี้ก็คือไซส์ S นะคะ ขนาดจะอยู่ที่ 35 x 35 x 65 เซนติเมตรนะคะ ราคาขายส่งนะคะอยู่ที่ 80 บาทนะคะ และราคาขายปลีกนะคะ อยู่ที่ 120 บาทนะคะสำหรับไซส์ S นะคะ ไซส์ต่อไปนะคะก็คือไซส์ M นะคะ ขนาดจะอยู่ที่ 40 x 40 x 65 เซนติเมตรนะคะ ราคาขายส่งนะคะก็คือ 100 บาทนะคะ และราคาขายปลีกอยู่ที่ 140 บาทนะคะสำหรับไซส์ M นะคะ และไซส์ต่อไปก็คือไซส์ L นะคะ ไซส์ L ขนาดจะอยู่ที่ 45 x 45 x 65 เซนติเมตรนะคะ ราคาขายส่งสำหรับไซส์ L นะคะ จะอยู่ที่ 110 บาทนะคะสำหรับไซส์ L นะคะ และราคาขายปลีกอยู่ที่ 150 บาทนะคะสำหรับไซส์ L นะคะ และไซส์สุดท้ายก็คือไซส์ XL นะคะ ไซส์ XL เป็นไซส์ขนาดใหญ่สุดของร้านนะคะ ขนาดไซส์ XL นะคะ จะอยู่ที่ 50 x 50 x 65 เซนติเมตรนะคะ ราคาขายปลีกนะคะ จะอยู่ที่ 180 บาท และราคาขายส่งนะคะ อยู่ที่ 120 บาทนะคะสำหรับราคาขายส่งนะคะ ต้อง 10 ชิ้นขึ้นไปนะคะ ถึงจะได้ราคาขายส่ง สามารถคละแบบคละไซส์ได้นะคะสำหรับราคาขายส่งนะคะ ลูกค้าท่านใดที่จะรับไปขายก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ คอนโดสารพัดตากของร้านเรานะคะ สามารถพับเก็บง่ายสะดวกสบายไม่เกะกะนะคะ และเหล็กโครงเหล็กที่ใช้ทำนะคะ ก็เป็นโครงเหล็กที่กันสนิมนะคะ และรองรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้นะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อมาโดยตรงกับทางร้านเองได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0879606429 นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สะดวกรวดเร็วก็ไว้ใจได้ที่ร้านสุภาพรการเกษตรนะคะ เราจัดส่งให้ได้อย่างรวดเร็วทันใจนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางถึงบ้านเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ วันนี้มารีวิวแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ